ลดน้ำหนักยังไงไม่ให้โยโย่ ได้ยินกันบ่อยๆกับคำว่า yoyo effect หรือการที่น้ำหนักดีดกลับอย่างรวดเร็วหลังจากที่เราหยุดลดน้ำหนัก แล้วจะทำยังไงไม่ให้โยโย่ ไม่ยากค่ะ ก็แค่เพียงทานไม่เกิน BMR มาอีกแล้วสูตร มาลองคำนวณกันนะคะ กับคนวัย 30 ผู้ชายหนัก 95 สูง 180 ผู้หญิงหนัก 80 สูง 170 เข้าสูตรตามนี้เลย คุณผู้ชายก็จะได้ cal ที่ 2,063.5 ส่วนผู้หญิง 1,598 แคลอรี่ค่ะ เมื่อ BMR เป็น cal ขั้นต่ำที่ร่างกายควรได้รับ แล้วขั้นสูงคืออะไรคะ มาดูที่ TDEE กันค่ะ ค่าพลังงานที่ร่างกายต้องการในการทำกิจกรรมต่อวัน เอา BMR ของเราคูณกิจกรรมไปเลยค่ะ ลดน้ำหนักไม่ให้โยโย่ใช้ TDEE ลบ 500 จะลดน้ำหนักได้ประมาณอาทิตย์ละครึ่งกิโลค่ะ อย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะคะ